Father always watches movies in the afternoon.
โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เพื่อนๆทุกคน
Now that you've been introduced to the new vocabulary for this lesson,
ข้าจะให้เจ้า ดู ข้าถ่ายวันนี้
we shall listen to a conversations together.
วันที่
We will listen to four short situations today.
เอ้ยไม่ใช่
หลังจากเรียนคำศัพท์กันไปแล้ว
วัน
เราจะไปฟังบทสนทนาด้วยกันนะคะ
พุธ ที่
โดยวันนี้จะมีสถานการณ์สั้นๆ
สามเท่าไหร่วะ
สี่สถานการณ์ด้วยกันค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะดูปฏิทินแป๊บ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูสถานการณ์แรกกันเลยค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วัน พุธที่
It's hot today. What do you want to do?
ยี่สิบสี่
I want to go swimming. Will you go with me?
วันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่ สามสิบสอง
Very good idea.
ไอ้วันนี้วันที่อะไรวะ
I'll go swimming.
ลืมป้าวันนี้วันที่เท่าไหร่สามใช่ไหม
Who wants to go swimming on this hot day?
โอเควันนี้วันที่
Let's listen to the second situation now.
สาม นะครับ
หลังจากทราบว่าพิมจะทำกิจกรรมอะไรในวันที่อากาศร้อนแล้ว
วันนี้เอาใหม่เลย เฮ้ย เปิดคลิปมาก็ไม่ดีเลย
เราไปดูสถานการณ์ที่สองกันต่อเลยนะคะ
วันนี้ วันพุธที่
It's very cold today.
สาม เดือนตุลาคม
What do you want to do?
พศสองห้าหก ศูนย์
I want to play games at home.
อืมดู
My dad bought
อืม อะไรวะแหม
You can come to my home if you want to play
นี่ สกาวาวาวนะ
Oh, thanks, Wing.
ตาแป๋วใช่ด้วยดิ
Wing prefers to stay indoors on a cold day.
ร้องละ ร้องละ โอเคเนี่ย
Now, listen to the third situation. It's the conversation between Joy and Pim. ต่อไปคือสถานการณ์ที่ สาม ไปดูด้วยกันนะคะว่า จอยและพิมอยากจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง It's very clear today.
อืม
The sun is shining brightly.
อืม อืมนี่มืดหน่อยนะ เปิดไฟแป๊บ นี่ นี่คือบ้านของข้า นี่ห้องน้ำ ดูเชยเนาะ ดูซิงถ่ายคลิปไง เฮ้ ออกไปดูข้างนอกกัน มีชั้นสองด้วยไหมอืมอืมห้องยาของใคร มีจักรยานด้วยเด้อ นี่คือโรงรถนะต่อไป ชั้นสองแล้วกัน
ไม่รับสายอ้าวอืม ทำอะไรอีก
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปใคร
ถ่ายคลิปให้เพื่อนไปดูที่โรงเรียน เห็นนะ เราจับได้นี่คือห้องของพี่สาวของผมนะ สดใสนะ แล้วก็ มาเลย ลงข้างล่างกัน โอ้โอ้ ตรงนั้นมีห้องนะ
You do often depends on the weather.
โอเค เฮ้ยอย่าร้อง
Take a look at the vocabulary
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
activities
ขอจบเพียงเท่านี้นะ
ที่เราทำนั้น
ร้องละ